สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและก็ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับ ชุดสามตัว ของสูตรของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ ชุดสามตัว ก็คัดจัดสรรมาให้แล้วนะครับ ก็นำแนวทางดีมาฝากเพื่อนสมาชิกและก็ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับชุดสามตัวหางเดียวก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เราให้เป็นแนวทางเพื่อ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับถ้าเรามีแนวทางดีๆเราก็ มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องรันพนมไพรทุกคนก็ ไม่เจ็บไม่จนนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเงินทองนะครับ กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังก็ แล้วก็ไม่ว่าเป็น เอฟ ซี ใหม่หรือ เอฟ ซี เก่านะครับ ทุกท่านนะครับ ที่เข้าถึงมาติดตามรับชมรับฟังนะครับ สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับมาดูกันนะครับว่าชุดสามตัว หางเดียวของอาจารย์รันพนมไพรเป็น ตัวไหนนะครับ นี่นะครับ ชุดสามตัวหางเดียวนะครับมีศูนย์ สาม ห้าแล้วก็สาม สาม ห้าแล้วก็ห้า สาม ห้านะครับ ตัวเลข รอบนี้นะครับออกตรงกับวันอังคารนะครับเอาวันอังคารที่สิบหกนะครับ เพื่อนสมาชิกหลายท่านก็ ก็ตามสูตรก็ทำออกมาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับ ก็มีสาม ห้า สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้านะครับส่วนตัวเน้นก็อยู่ที่ตัวที่วงกลมไว้นะครับ เน้นสาม ห้าตัวเดียวนะครับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งครับเน้นสาม ห้าตัวเดียวส่วนชุดสองตัวก็จะเน้นศูนย์ สี่ก็ศูนย์ ห้านะครับเลขสองตัวนะครับ นี่นะครับเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งไม่เคยพลาดนะครับเลขวิ่งวันที่แล้วให้อาจารย์พนมไพรให้วิ่งบนสามนะครับก็ออกศูนย์ สามนะครับวันนี้ก็ให้วิ่งบนสามอีกนะครับ จับคู่ให้หางเดียวสาม ห้านะครับ สาม ห้า แล้วก็ชุดวิ่งล่างศูนย์ก็ให้ศูนย์ สี่นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขนะครับประกอบกับการตัดสินใจของท่านนะครับก็ดูหลายๆท่านหลายๆอาจารย์มาจับใส่กันเอานะครับว่าอาจารย์ไหนให้แม่นจริงให้ เข้าจริงก็จับใส่กันนะครับ ส่วนเลขพี่จันทร์งวดที่แล้วก็แม่นมากนะครับ เข้าทั้งวิ่งสามแล้วก็สามศูนย์เข้าทั้งวิ่งแปด อ่าตรงกันกับอาจารย์รันนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าตัวไหนตรงกันบ้างแล้วก็ แล้วก็ ชุดคู่โต๊ดนะครับ คู่โต๊ดเดี๋ยวผมลงให้นะครับ ชุดสามตัวคู่โต๊ด ของวันอังคารนะครับ ส่วนตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่เลขดังที่ไม่เคยออกวันอังคารเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้อีกนะครับ แต่บอกให้เลยนะครับสองแปด สองแปด แปดสองไม่เคยออกวันอังคารเลยนะครับ ตลอด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ใครไม่เชื่อก็ไปดูคลิปย้อนหลังดูดูหาข้อมูลย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าผมบันทึกไว้หมดนะครับ ว่าตัวไหนเคยออกวันไหนวันไหน อ่ะ ก็ เป็นแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ แล้วก็มีข่าวดีมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ ว่า เพลงในนี้ผมทำ ก็ ใครมีลูกมีหลานที่อยากมีเพลงเป็นของตัวเอง หรือ ชอบร้องเพลงหรือเป็นนักร้อง ก็ผมก็มีเพลง ให้นะครับ ผมแต่งเสร็จ สมบูรณ์แล้วประมาณช่วงนี้แต่งมาใหม่อีกสามเพลงนะครับ เรียบเรียงสมสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือแค่ว่า ไปใส่ดนตรีแล้วก็เข้าห้องอัดได้เลยนะครับ ทุกอย่างก็ชอบก็ ทักมานะครับ แล้วก็เดี๋ยว add ไลน์เดี๋ยวส่งไกด์เสียงให้ฟังว่าเป็นเพลงแบบไหนแบบไหนนะครับ ก็ ผมสนับสนุนให้ คนมี งานมีการนะครับ ใครที่ต้องการก็ ลูกหลานหรือใครอยากได้ ก็ add ไลน์ หรือ ทักมาทางช่อง YouTube เดี๋ยว add ไลน์กันเดี๋ยวส่งแนวทางให้นะครับ ว่าไกด์เสียงเป็นแบบไหนแบบไหนนะครับ ชอบก็ว่ากันไปครับ ก็สำหรับสิบหก กรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ ก็ขอให้ตัวเลขที่ผมให้ แล้วก็ทางช่องคนสมาชิกที่ติดตามทางช่อง YouTube ก็โชคดีนะครับ ขอให้ตัวเลขของผมเข้าชุดสามตัวก็ให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี โชคดีร่ำรวยกันทุกคนครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ สำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามทางช่องรันพนมไพรทุกคน อ่าแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ